สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำสอนนอกเวลาของศูนย์คริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลจันทบุรีรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อความเชื่อและหลักคำสอนในพระศาสนาจักรคาทอลิกผ่านทางศาสนภัณฑ์และศาสนสถานต่างๆนะครับวันนี้เรามาอยู่ในอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนที่จังหวัดจันทบุรี เวลาที่พี่น้องมาเยี่ยมชมที่อาสนวิหารแห่งนี้พี่น้องจะเห็นว่าด้านหน้าของอาสนวิหารนั้นก็จะมีหอคอยและก็จะมีโดมแหลมสูงขึ้นไปสองข้าง วันนี้เราจะพาผู้ชมเข้าไปดูนะครับว่าข้างในหอคอยสูงแห่งนี้และภายใต้โดมแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ไม่ทราบว่าขึ้นไปแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับผมก็ขอ safety ด้วยครับเพื่อความปลอดภัยในการทำรายการนี้นะครับขอเชิญเราเดินไปพร้อมกันเลยนะครับ พี่น้องครับนี่คือบันไดทางขึ้นชั้น2ของอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน ตัวบันไดทั้งหมดนั้นสร้างด้วยไม้ตะเคียนโบราณอายุมากกว่า100ปีนะครับเฉพาะที่เป็นแกนกลางนี้นะครับเป็นไม้ต้นซุงตะเคียนทอง ชิ้นเดียวนะครับที่มีความสูงประมาณ750เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวบันไดทั้งหมด นะครับก็เป็นไม้ตะเคียนทองแล้วก็การสร้างนั้นเป็นการเข้าไม้แบบโบราณนะครับปัจจุบันไม้นี้ก็ยังมีความแข็งแรงคงทนอยู่นะครับแล้วก็ตัวบันไดทั้งหมดรับน้ำหนักได้ประมาณ1ตันหรือว่าถ้าหากว่ามีคนขึ้นไปทั้งหมด30คนบันไดนี้ก็ยังสามารถรับน้ำหนักได้เดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างบนนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ พี่น้องที่รักครับตอนนี้ผมพา พี่น้องมาอยู่บริเวณชั้น2ของอาสนวิหารแห่งนี้แล้วนะครับ บริเวณชั้น2นี้สมัยก่อนก็เป็นที่สำหรับนักขับร้องเคยมีไปออร์แกนนะครับสมัยโบราณที่ยังใช้ระบบเท้าเหยียบ นะเพื่อสร้างเป็นลมแล้วก็มีโคเล่นออร์แกนเสียงก็จะดังกึกก้องภายในทั้งอาสนวิหารแห่งนี้ หากเรามองจากจุดที่ผมยืนนะครับพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นว่าชั้น2ของบริเวณอาสนวิหารนั้นก็มีระเบียงทางเดิน นะครับทั้งสองด้านข้างนี้นะไปจนทั้งสุด พระแท่นนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมตอนนี้คือเราอยู่ที่ระดับชั้น2ของอาสนวิหารนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ชั้น3และขึ้นไปที่ชั้น4ของอาสนวิหารนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับขอเชิญครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมได้ขึ้นมาอยู่ในระดับความสูงของชั้นที่ 4 ของอาสนวิหารแห่งนี้แล้วนะครับด้านขวาของผมที่พี่น้องเห็นก็จะเป็นระฆัง3ใบที่ซ่อนตัวอยู่ในหอสูงด้านซ้ายนี้ถ้ามองทะลุหน้าต่างออกไปก็จะเห็นหลังคา นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถมองเห็น จุดสูงสุดของหลังคาได้นะครับพี่น้องครับอาสนวิหารแห่งนี้นะครับมีพิธีเสกในปี 1909 แต่ระฆังที่พี่น้องเห็นนี้ มันมาที่หลังนะครับอีก17 ปีนะครับก็คือปี 1926 พี่น้องครับระฆังแต่ละใบเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ระฆังแต่ละใบมีชื่อระฆังนะครับ มีชื่อของพ่อแม่ทูลหัวของระฆังด้วย แสดงว่าในพิธีเสกระฆังที่ใช้ในวัดหรืออาสนวิหารในสมัยโบราณ100 ปีที่ผ่านมา ผู้ที่ถวายระฆังก็จะต้องตั้งชื่อระฆังนะครับแล้วก็ในพิธีเสกระฆังนั้นก็จะต้องหาทั้งพ่อและแม่ทูลหัวให้กับระฆังด้วยนะครับซึ่งผมก็สันนิษฐานว่าผู้ที่ออกเงินซื้อหรือผู้ที่ถวายระฆังนี้ตั้งชื่อ อาจจะเป็นบิดามารดาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว และในระหว่างพิธีเสกนั้นนะครับก็จะต้องมีพ่อและแม่ทูลหัวเพื่อที่จะให้ระฆังนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมาะสมที่จะใช้ในพิธีกรรมและทุกครั้งที่เสียงระฆังนี้ก้องกังวานนะครับเสียงของระฆังนี้ก็จะส่งเสียงก้องไปยังสวงสวรรค์แล้วก็เสียงแต่ละเสียงที่ระฆังนั้นได้ถูกตีออกไปก็จะอุทิศให้กับวิญญาณในไฟชำระวิญญาณของบิดามารดาพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ผู้ถวายต้องการจะอุทิศให้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับว่าระฆังแต่ละใบนั้นมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอเชิญไปกับผมเลยนะครับ พี่น้องครับนี่คือระฆังใบที่เล็กที่สุดในบรรดาระฆัง3ใบที่มีอยู่ในหอสูงของอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมน ระฆังลูกนี้มีเสียงเรนะครับน้ำหนัก160 กิโลกรัม เวลาที่เข้ามาดูใกล้ๆแล้วเราจะเห็นว่าระฆังใบนี้มีลวดลายที่สวยงามมากด้านบนจะเป็นรูปคนนะครับแล้วก็ที่ขอบบนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ก็ทำเป็นลวดลายโบราณอย่างสวยงามนะครับ ที่ด้านหน้าของระฆังนี้จะมีรูปไม้กางเขนและก็มีตัวหนังสือนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ระฆังใบนี้ชื่อว่าอันนาเซบาสเตียน นะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชื่อของบิดามารดาหรือ บรรพบุรุษ ของผู้ที่ออกเงินซื้อระฆังนี้เพื่อถวายให้กับอาสนวิหารแล้วก็ตั้งใจที่จะอุทิศระฆังใบนี้เพื่อคุณงามความดีให้กับผู้ล่วงลับนะครับ บรรทัดที่2นะครับเขาเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับว่ามาเฮน แปลว่าแม่ทูนหัวนะครับอันนาเลนนะครับน่าจะเป็นชื่อ ที่เป็นภาษาเวียดนาม บรรทัดที่3นะครับก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับ อ่านว่าปาหานะครับที่แปลว่า พ่อทูนหัวนะครับพ่อทูนหัวชื่อพรวาน และระฆังใบนี้ผลิตนะครับเมื่อปี 1925 ผลิตเสร็จแล้วกว่าจะเดินทางมาถึงใช้เวลาอีกเกือบ1ปีคือปี 1926 เป็นระฆังที่ถูกเสกแล้วก็เอามาประดิษฐานไว้ยังหอคอยสูงแห่งนี้นะครับที่ด้านข้างล่างนี้ก็เป็นเครื่องหมายระฆังนะครับแล้วก็มีคล้ายๆเป็นโลโก้ของบริษัทที่ผลิตระฆังนี้นะครับถ้าเราจะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับไอโลโก้หรือว่าชื่อบริษัทนี้ก็คือ Enderly Buckart R Annerly นะครับซึ่งเป็นผมคิดว่าบริษัทนี้น่าจะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับที่เป็นระฆังที่ผลิตระฆังใบนี้ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นรูปของนักบุญเซบาสเตียนนะครับเป็นนักบุญที่เป็นทหารแล้วก็เป็นมรณสักขีถูกฆ่าตายโดยการ ถูกลูกธนูจำนวนมากมายมายิงนะครับที่ตัวท่านนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านข้างนี้ก็เป็นรูปของนักบุญอันนา ส่วนด้านหลังก็จะเป็น รูปปั้นของนักบุญยอแซฟนะครับอันนี้คือลูกที่1เดี๋ยวเราไปดูลูกที่2กันนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องครับด้านหลังของระฆังใบกลางนี้นะครับก็จะมีโลโก้หรือเครื่องหมายของบริษัทที่ผลิตระฆังแห่งนี้นะครับซึ่งจะมี2ประโยคด้วยกันนะครับคือประโยคแรกที่อยู่วงในและประโยคที่2ที่อยู่ด้านนอกนะครับ พี่น้องครับประโยคแรกที่อยู่ด้านในนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับเขียนไว้ว่า La Savoyarde La Jeanne d'Arc ส่วน บรรทัดที่อยู่ด้านนอกนะครับก็เขียนไว้ว่า Les Filles de G. Capac à Ancy Leser นะครับซึ่งด้านในนั้นก็จะแปลว่าคนที่ผลิตนี้นะครับก็ผลิตที่ เมือง ของนักบุญโจนออฟอาร์คนะครับเป็นลูกของ G. คาปาร์คที่อยู่ในเมืองอันซีเลเซอร์นั่นเองนะครับ พี่น้องครับระฆังใบกลางนี้มีเสียง C น้ำหนัก325 กิโลกรัมนะครับชื่อของระฆังใบนี้มีชื่อว่าอักเนส ลูเกียหรือนักบุญลูเชียนั่นเองนะครับมีแม่ทูนหัวของระฆังชื่อลูเกียซิว แล้วก็มีพ่อทูนหัวชื่อมัทธิวทิวนะครับระฆังใบนี้ก็สร้างปีเดียวกันคือปี 1925 นะครับส่วนรูปที่อยู่ด้านข้างของระฆังนะครับด้านนี้ก็จะเป็นรูปของนักบุญลูเชียส่วน ด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นนักบุญอักเนสส่วนด้านหลังก็จะเป็น รูปของสัญลักษณ์ของบริษัทที่ผลิตระฆังใบนี้นะครับ พี่น้องครับระฆังทั้งใบกลางและระฆังใบเล็กนะครับก็มีผู้ที่ถวายนะครับก็คือผู้ที่ถวายก็คงเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็คือนางถมยา นายมัทเทลนางแลนและนายปีโอสร้างถวายระฆังทั้งสองใบนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับในสมัย100 ปีแล้วราคา 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราลองคำนวณนะครับกับมูลค่าปัจจุบันระฆังใบเล็กและระฆังใบกลางก็มูลค่ารวมกันประมาณ1 ล้านบาทนะครับ พี่น้องครับนี่คือระฆังใบที่ใหญ่ที่สุดในอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนนะครับ ระฆังใบนี้มีเสียงซอนน้ำหนัก650 กิโลกรัมนะครับชื่อระฆังใบนี้ก็คือมารีอาโจเซฟนะครับ แม่ทุนหัวของระฆังใบนี้ก็คือมารีอามักดาเลนายาหรือสานะครับส่วนพ่อทุนหัวนะครับเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าภาษาฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันก็คือ JB สงกรานต์ผมก็เดาว่า JB ก็น่าจะเป็นชื่อของผู้ชายนั่นก็คือจอห์น บัพติสตานะครับสงกรานต์นั่นเองสร้างในปี 1925 ส่วนรูปที่ประดับประดาระฆังใบนี้นะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นรูปของไม้กางเขนของพระเยซูเจ้านะครับด้านซ้ายมือก็เป็นพระบุญยอแซฟด้านหลังนี้ก็เป็น ตาโลโก้ของบริษัทที่ผลิตระฆังส่วนด้านหลังนี้นะครับด้านหลังตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้ามของผมก็คือเป็นรูปของแม่พระเมืองรูดนั่นเองนะครับพี่น้องครับระฆังใบนี้นะครับถวายโดยคุณพ่อยุง ชื่อยุงนะเป็นคุณพ่อชาวเยอรมันตอนนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่และท่านก็เป็นผู้ที่เริ่มการสร้างอาสนวิหารแห่งนี้นะครับและระฆังใบนี้ท่านก็เป็นคนออกเงิน ถวายให้กับอาสนวิหารซึ่งเงินในตอนนั้นก็ราคา 1,800 บาทแต่ถ้าหาก เราลองคำนวณมาเป็นเงินปัจจุบันแล้วระฆังใบนี้ก็มีมูลค่าประมาณ 1,200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับระฆังที่พี่น้องเห็นในอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนนี้มีจำนวน3ใบ แต่เมื่อครั้งที่ระฆังแห่งนี้เดินทางมาถึงในปี 1926 นั้นระฆังทั้งหมดมีจำนวน6ใบด้วยกันและระฆังทั้ง6ใบนี้ก็ทำพิธีเสกในวันเดียวกันระฆัง3ใบแรกนะครับก็อยู่ที่วัดแห่งนี้ส่วนระฆังอีก3ใบนะครับก็ แยกย้ายกันไปในวัดละแวกใกล้เคียงนะครับระฆังใบที่4ก็อยู่ที่วัดท่าใหม่วัดบุญยอแซฟกรรมกร ระฆังใบที่5ก็อยู่ที่วัดปากน้ำหรือปัจจุบันก็คือวัดแหลมประดู่นั่นเองนะครับวัดอารักขเทวดาที่แหลมประดู่ส่วนระฆังใบที่6นะครับก็อยู่ที่ วัดวันยาวหรือปัจจุบันเราเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระหฤทัยแห่งพระเยซูเจ้าที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ระฆังทั้ง3ใบนะครับราคารวมกันในขณะนั้นก็ 1,000 บาทถ้าเราคำนวณเป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับก็ราคา 700,000 บาทนะครับหมายถึงระฆังทั้ง3ใบผู้ที่ถวายก็คือนางกินมณีทรัพย์นะครับเป็นผู้ถวาย พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นต่อไป เราเจอวัตถุชิ้นหนึ่งครับที่มันห้อยแบบนี้ ห้อยมาจากข้างบนนะครับ มันคืออะไรนะครับและมีประโยชน์ไว้เพื่ออะไรเดี๋ยวเราขึ้นไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ พี่น้องครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในระดับความสูงของชั้นที่ 5 ของ หอคอยอาสนวิหารแห่งนี้แล้วนะครับ และชั้นที่เรามาอยู่ก็คือชั้นที่เป็นตัวเครื่องของนาฬิกานะครับ ตัวเครื่องของนาฬิกานี้นะครับมี2เครื่องนะครับเพราะว่าหน้าปัดของนาฬิกาที่อยู่ด้านนอกของอาสนวิหารนี้ก็มีทั้ง2ด้านคือด้านหน้าและด้านหลังของหอสูงแห่งนี้หน้าปัดนาฬิกานะครับมีเส้นล้อมรอบวง 470 เซนติเมตรนะครับในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็สามารถมองเห็น ได้ไกลถึง2กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเราจะมองดูด้านบนนะครับพี่น้องครับนี่คือระฆังซึ่งใหญ่พอสมควรนะครับระฆังนี้ก็จะตีบ่งบอกเวลานะครับในแต่ละชั่วโมงในแต่ละเวลาระฆังนี้สมัยก่อนนะครับดังไกลไปถึง3กิโลเมตรเลยนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเราก็ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปเรามีเสียงรบกวนมากมายระฆังก็อาจจะดังไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าข้างในนั้น ทำงานยังไงบ้างนะครับนาฬิกาเครื่องนี้ อันนี้ที่เปิดนี่ยังเป็นแบบโบราณนะครับคล้ายๆกับที่เปิดหน้าต่างของอาสนวิหารด้านล่างนะครับ พี่น้องครับไม่น่าเชื่อนะครับสิ่งที่เราเห็นนี่มีอายุ108ปีแล้วนะครับ คิดว่าคนในยุคนี้ก็ น้อยคนนะครับที่จะเห็นนะครับ นี่นะครับเมื่อเปิดประตูของเครื่องที่เป็นเครื่องนาฬิกานี้แล้วเราจะได้ยินเสียง ของนาฬิกานะครับได้ยินเสียงของลูกตุ้มที่ยังแกว่งอยู่นะครับแล้วก็ ไอ้ที่ผมเห็นอยู่ข้างล่างนะครับวัตถุที่มันห้อยอยู่ข้างล่างนะครับก็คือลูกตุ้ม นะครับที่ทำให้นาฬิกานี้นะครับทำงานนะครับซึ่งลูกตุ้มนี้มี2ด้านนะครับด้านหนึ่งไว้สำหรับให้เครื่องจักรของนาฬิกานี้ทำงานส่วนอีกด้านหนึ่งก็ไว้เพื่อให้ระฆังนี้ทำงานนะครับ Fabricant นี่ก็คือแปลว่าผู้ผลิตนะครับคิดว่า นาฬิกาสองเรือนนี้ผู้ที่ผลิตก็คือบริษัทชานสแกรนชาวินนะครับแล้วก็ คนที่ผลิตอาจจะมี2คนหรือว่า2คนนี้อาจจะเป็นหุ้นส่วนกันนะครับก็คือมอริสกับจูล่าซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนั่นเองครับ พี่นะครับตอนนี้เราได้มาอยู่บน ฐานของยอดแหลมบนหอสูงของอาสนวิหาร พระนางมารีอาปฏิสนธิเนฤมล จากพื้นดินมาถึงในระดับที่ผมยืนอยู่ก็ประมาณ 25 เมตรและจากจุดที่ผมยืนนั้น ขึ้นไปจนถึงยอดของหอสูงหอแหลมนี้บน ไม้กางเขนก็อีก 25 เมตรรวมความสูงทั้งหมดก็ 50 เมตร จากจุดที่ผมยืนนั้นเราสามารถมองเห็นทัศนียภาพ แล้วก็ทิวทัศน์ของจังหวัดจันทบุรีได้อย่างชัดเจนแล้วก็บริเวณที่ล้อมรอบสุดลูกหูลูกตานั้นเราก็เห็นเทือกเขาจำนวนมากมายเทือกเขารูปช้างเขาคิชกูฏเทือกเขาสอยดาว ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการคำสอนนอกเวลาแล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ